สวัสดีครับอยู่ในช่วงโหนกรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวล้อที่มีชื่อว่า G-Force เป็นประสบการณ์ใหม่ละกันสำหรับประเทศไทยที่สามารถผลิตล้อ สอง ชิ้น บนมาตรฐานโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือโรงงานทารอยนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับล้อแบรนด์ G-Force จากโรงงานแทรลอยฉะนั้นโรงงานแทรลอยผลิตที่ประเทศไทย สมมุติว่าสินค้ามีปัญหาเราพูดถึงปัญหาก่อนละกันก่อนเราจะคุยเรื่อง Product กันถ้าเกิดปัญหาแน่นอนครับสินค้าอยู่ในประเทศไทยเจ้าของเป็นคนไทยสามารถเคลมหรือ เคลียร์สินค้าให้คุณได้เลยแน่นอนครับวันนี้สินค้าที่เราซื้อกันเราวัดกันเรื่องของ Product ว่าเฮ้ยแต่ละร้านมีการแนะนำยังไงใส่แล้วสั่นไหมใส่แล้วจบหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย ด้วยล้อสองชิ้นเนี่ยหน้าตาเนี่ยจะค่อนข้างดูดีกว่าล้อแบรนด์อื่นๆเพราะอะไรครับเพราะการทำล้อสองชิ้นเนี่ย คือการที่หล่อล้อมาลูกหนึ่งนะครับด้านหน้าและก้านจะเป็นคนละสีกัน นะครับวันนี้ G-Force เปิดตัวมาตัวแรกชื่อว่า จี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ผมขอพูดแบบง่ายๆละกันตัว จี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสเปค สเปคแรกกว้างแปดครึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บนล้อหน้าของหลายๆท่านคราวนี้ล้อหลังเนี่ยผลิตสองสเปคครับทุกคนสเปคแรกจะเป็นกว้างเก้านิ้วครึ่งสเปคที่สองจะกว้างสิบนิ้วนะครับ offset จะประมาณสี่สิบหมายความว่าถ้าใครขับรถญี่ปุ่นอยากได้ล้อหน้าสี่ใบไม่ใช่ปัญหา บางคนขับรถญี่ปุ่นแต่เป็นรถใหญ่เช่น Toyota Alphard อ่าเช่นเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่าเป็นรถยุโรปบ้างนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ่อขับเบนซ์นะครับอยากได้ล้อแบรนด์นี้ซึ่งสามารถเลือกล้อหน้าล้อล้อหลังได้เลยบางคนขับ A-Class อยากได้ล้อหน้าสี่ลูกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พี ซี ดี ของตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบพิเศษเขาเรียกว่าลูสไลด์นะครับเป็นห้าร้อยสามสามารถใส่บนรถญี่ปุ่นและรถยุโรปได้ในล้อตัวเดียวกันหมายความว่าถ้าบ้านคุณมี Alphard ใส่ Alphard เบื่อแล้วเอามาใส่ บี เอ็ม จี ยี่สิบ ใส่ได้นะครับหมายความว่ายิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวก็ถือว่าเป็นแนวแบบใหม่ที่ในอนาคต มันกำลังจะเดินทางมาอยู่บนเส้นนี้กันแล้วบางคนบอกเฮ้ยพี่โหนกทำไมมันถึงใส่แล้วมันจะตอบโจทย์ยังไงในเมื่อสเปคล้อเป็นสเปคเดียวกันมันจะสามารถทำให้ fitment สวยได้ไง ก็อย่างที่ผมบอกทุกคนไปว่าล้อมันมีหน้ามันมีหลัง บางคนใส่บน Alphard เอาไปใส่ จี ยี่สิบ ยกตัวอย่างอย่างผมแล้วกันใส่ จี ยี่สิบ ต้องวาง spacer ใส่ spacer คุณต้องใส่ spacer บ่าออกบ่ามาเลยยังไงก็ไม่สั่นได้ fitment ที่ตรงนะครับแต่ในอนาคตคุณจะไปใส่ Alphard คุณก็ถอดล้อไม่ต้องเอา spacer ตามไปยกตามไปได้เลย ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญเนี่ยคือเรื่องของสเปคล้อ บางท่านเบิกล้อหน้าบางคนเบิกล้อหลัง แล้วแต่คุณต้องการสามารถเลือกได้ที่เรานะครับฉะนั้นล้อจะมีทั้งหมดสามสเปคแปดครึ่ง เก้าครึ่งและสิบนิ้ว คราวนี้มาพูดเรื่องลายล้อกันหน่อย นะครับด้วยลายล้อเนี่ยนะครับล้อเนี่ยเป็นห้าก้าน วาย นะครับหน้าตาออกมาเนี่ยก็จะดูดีเลยเพราะเป็นแนวแบบเขากวางหลายๆคนมักจะชอบเขากวางก้าน วาย อยู่แล้วนะครับพอมีหมุด นะครับล้อตัวนี้จะมีหมุดแต่ทุกคนจะมองไม่เห็นหมุดของมันเพราะหมุดของมันเนี่ยร้อยหลังอยู่ก็คือหมุดมันอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อให้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชั้นล้อเพื่อโชว์ว่าเฮ้ยล้อเนี่ยเป็นสองชิ้นหลายคนถามผมว่าทำไมหมุดถึงร้อยหลังอันนี้อยู่ที่แบรนด์อยู่ที่ product ของบริษัทว่าเขาต้องการโชว์หมุดด้านหน้าหรือโชว์หมุดด้านหลังฉะนั้นตัวนี้เป็นหมุดร้อยหลังด้านหน้าคุณก็จะมองไม่เห็นมันก็จะเห็นว่าความมีมิติของล้อมันเนี่ยเฮ้ยมันดูแบบมีชั้นอีกตัวหนึ่งขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยล้อสองชิ้นมันจะประกอบด้วยด้านหน้าด้านหน้าก็คือก้านครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นด้านของขอบล้อนะครับฉะนั้นคุณสังเกตดีๆก้านล้อนะครับจะสีเดียวกับขอบด้านใน นะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็จะมีหมุดบนหมุดตรงนี้ก็จะมีอีกสีหนึ่งซึ่งตัวนี้หมุดจะอยู่ด้านหลังคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับกลับกันตัวนี้นะครับผมพูดสีแบบภาษาไทยให้คนฟังกันละกันจะได้เข้าใจนะครับตัวแรกออกมาก่อนนะครับจะเป็นสี silver silver เนี่ยจะเป็น silver brush นะครับ silver brush ก็คือสีเงินที่ปัดลายนะครับสีเนี่ยมันจะออกโทนด้านๆนะครับเห็นลาย ซี เอ็น ซี นิดๆเพื่อให้มันดูแบบมีมิติหน่อยนะครับขอบเนี่ยเขาเรียกว่าขอบ polish ก็คือเป็นสีกลึงหน้าเงา นะครับฉะนั้นถ้าใครต้องการความเรียบหรูดูล้อดูใหญ่ล้อดูมีแบบเออดูแพงนะครับคุณใส่ล้อสี silver รถคุณดูแพงขึ้นนะครับบนรถขาวล้อ silver มันก็จะดูแบบหุ้ยทำไม รถมันดูแพงจังวะอันนี้ก็จะมาอีกโจทย์หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้ล้อมันดูแบบเออมีอะไรหน่อยมี texture หน่อยนะครับก็มาดูสีที่สองสีที่สองเนี่ยจะเป็นสีนี้ จะเป็นสีกันนะครับสีกันเนี่ยก็คือสีเทาเงา นะครับเทาเงาบนก้านขอบเนี่ยจากขอบ polish เมื่อกี้จะเป็นขอบดำเงา ฉะนั้นเนี่ยก้านจะเป็นก้านสีเทาเงาขอบจะเป็นสีดำเงาสำหรับสายซิ่งเนี่ยตัวเนี้ยหล่อนะครับจอดตอนกลางคืนก็จะได้มิติของความหรูหราเพราะมีความเงาเป็น gloss ดูไม่ดุจนเกินไปส่วนสีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีเทาด้านที่ก้านนะครับและขอบเป็นดำเงาซึ่งสีสุดท้ายเนี่ยจะออกมาโทนแบบดุเลยจะมาแบบ bad boy bad boy หน่อยแบบว่าดูซิ่งนะครับดูแบบเถื่อนๆหน่อยซึ่งสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็สามสีที่ออกมาตอนนี้ก็หลายคนแบบโหปิ๊งปังกันหมดแต่สุดท้ายแล้วผมแนะนำว่าลองมาเทียบดูก่อนนะครับราคาเนี่ยเขาจะเปิดตัวกันอยู่ที่ประมาณสี่ลูก หกหมื่นหกพัน บาทส่วนใครที่อยากสอบถามเรื่องขั้นตอนการผลิตเนี่ยขั้นตอนการผลิตของล้อจะเป็นแบบนี้ นะครับขั้นตอนผมให้ดูเลยว่าที่โรงงานมาตรฐานเป็นยังไงนะครับดีไซน์เป็นยังไงใครชอบยังไงก็ลองศึกษาดู นะครับสำหรับใครที่สนใจ ล้อ G-Force นะครับลองติดต่อทางเพจ P2013 หวังว่าเราจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ต้องการล้อ G-Force อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย สวัสดีครับ